พากันมาเชื่อว่านี่นะจะพากันอยู่นี่นะฮะพากันมาแต่เช้า
มาแต่ดินเหินขอยสั้น
มาแต่นี่เท่าฉันผู้สาวไม่บ่นี่นะสาวไม่หนูหน้าได้
บาย
เออ สองทางติดต่อมนต์ซอเสียงผู้ไทย ตอนนี้เขาก็มาฮอดเฮิรนไอ้ขันเลยมาแล้ว <laughs> หนูหน้าไปทางเลอหนูหน้าไปทางเลอคัน เห็นบ่
มันยางลงวัด
มันยางลงวัด มันกูจากลงวัดบ่ใช่ <laughs> กินข้าวแล้วบ่จึงจีมเหี่ยวอยู่นะมันมานอนเฮิรนคู่คืนบ่ถามเรากับบ่ปะนั่นไปเลยโอ้ไปหาเลาะเบิ่งก็มีอยู่น้ำแม่เลยหนูหน้าทรงเจิดซ้ายเจิดขวาอยู่อ่ะไปเลาะหาถามมึงหนูหน้ามันไปทางเลอเริ่มแรกไปเฮิรนเมะซ่อนก่อนโอ้มีเห็นอยู่เฮิรนเมะซ่อนก็บ่เห็นไปทางเลอเด้หนูนาเออ
ต้นเดือนสามเบิ่งไปอันเบิ่งเฮิรนเออไปเฮิรนไม่ใช่โหยคอยว่าขอเลิกเขาบาทต้นหนึ่งเฮิรนหน้า
ไปไปแห่ต้นแล้วมันไปน้ำเนาะ
มันไปน้ำเขามันไป
เออ
พ่อเธอแม่ห้างห้างค่อยเอาเขาบาท เธอถ้วยน้อยนึงกินหมดเขานี่กะเห็นมาดิ้นน้ำเขานี่
<laughs>
ไว้ละท่อเอาข้าวปุ้นเฮิ่นเขาน้องสาวหัน
เออ เออ
แล้วก็เขาตักข้าวหวานอ่ะไปมาส่งกับแม่มึง
ตักข้าวหวานเฮ้อ
เออตักข้าวหวานเฮ้อแล้วก็
<laughs>
มันก็มาส่งเฮ้อ
โอ้
มันก็ไปแล้ว
ไปก่อนซะ ไปถามหาอยู่วัดก่อน
บอกแล้วบอก
ขึ้นมาแล้วเนาะ
ไปนะ นั่น
ยันหยุด
ลานลานในนี่น่ะ เออมันไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้นั่นแหละ
ยันอยู่แถวเฮิดเสากองนี่ก็มีจังเนาะ โอ้ตา หมดแกงเลยบ้านนี้ มาอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> พากันมาเชื่อว่านี่นะจะพากันอยู่นี่นะ ฮะ พากันมาแต่เชื่อ
เออดิ้นเหินหอยสั้น
มาแต่นี่เท่าฉัน ผู้สาวไม่บ่นี่นะ สาวไม่หนูหน้าได้
บาย
เออ มาจะเห็นนอนขี้ดินอยู่ <laughs> สิเลอทงนะมาเบิ่งดูทงไปแล้วนั่นนะ
ผมเขาต้อง
ทงข้าวต้ม สิเลอเขาเบิ่งได้กว่าทงนะทงสิเลอ
เบิ่งเลยเบิ่งเดี๋ยวพ่อพ่อเอ็มกัน
ก็จะทงข้าวต้ม
ข้าวต้มทั้งหมด
ก็ มันก็ บ่ย่านแล้วซ้ำนี่จะซ้ำสิดินหมดมือก็ได้
ตุ้ม
มีข้าวต้ม
ตุ้ม
<laughs> มีข้าวต้มเหน็บทงอยู่
ตุ้ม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 ตายด้วยแต่ว่ากูเป็นยักษ์ กูตายตุ้ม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 โอ้ยยิง
เออ
ตุ้ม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  ตุ้ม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 
เลย
ตุ้ม
เยาะกันไหม
ยักษ์ เขามาไพ่พวกกัน
เออ
หนังจะเจอหรอวะ
เยาะหมู่อยู่
ไปอยู่ไปอยู่
เออแม่นความผู้สาวนั่นแหละ <laughs> หนังจะเจอเลยเนาะ
ตุ้มตุ้ม
อ่า
ตุ้ม ตุ้มตุ้ม อะไรมันเกิดกว่า
ก็ กินกินเพิ่มมันนี้นะกินข้าวกับเพิ่มมันนี้นะนะ
ตุ้ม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  ตุ้ม ตุ้มมือห้องอะไรอยู่นี่ ตุ้ม
<laughs>
ตุ้ม ว้าย ว้าย พลังไหลหลังมึงแล้ว
เออ บ่ได้ลงบ่โรงเรียนซุมื้อนี้นะ
ว้า
เป็นอะไร
เขาอย่าลง
เพิ่นแล้วจะว่าอย่าลง
ปืนใจ คันแกลงกะเอาเอาเงินไปให้ในคู่กันยา
เอ อย่าลงไปเลิกเขาพักได้เดี๋ยวนี้นะได้ มีจักฮอดพักฮอดไปเลยเลย
เขาเซ็งแต่ว่าเขาพัก
เออ
แต่เซ็งนะเฮ้พักมือเดียว
พัก พักเฮนหนึ่ง
สองโอ้ ยชั่วโมงนะ
ทิศหนึ่งพ้นจังลงอี
เซ็งแล้วเซ็งแล้ว
อืม
พักเล่น
พักเฮนพัก ทิศหนึ่งก็ลงอีหมู่ลงแล้วก็ลงคือเก่านั่นแหละว่าอย่าคาดได้เด้อ
อาจารย์เขาลงก็ลงนะเขา
เออ เพื่อละคาดว่า เพื่อละว่ามีลงลงเลย โตมันจะได้หนังสือช้ำ สบายดีนะแม่
สบายดี
อืม <laughs> อ่าเบิ่งไปแล้วแบบนั้น
เอาเนี่ยพวกเยอะน้องกูนี่ล่ะ
นอน นอนหำไปน้ำขี้ดินนะ
บอก เอ้า พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งจริงก็
นอนหำไปน้ำขี้ดินนะนะขี้ดิน
ไปไม่
ขี้ยาติดโหกทึกเช
ไอ้จังเป็ด
โอ้ ก็ได้เลิงแล้วหนูนาน
จื้อไว้ในสมอง
ได้ถงมีแต่ข้าวต้มทั้งหมดกินดู
กินแน่
เออเฮาหมูเฮาหมูกินน้ำ
กินนะแม่ กินแน่
กินไหม
เออเจ๊กเจ๊กเจ๊กเออเอา
<laughs>
มาไม่รอดนะ ใครเยอะเลย
เออ
เอาแล้ว
กินน้ำกันพูดละพูดละห่อกินน้ำกัน
ไว้แบบนี้ เออบุรุษห่อพอดีหมดเลย
เออพอดีหมดเลย
ต้มมึงเด็กเหลือนึงให้ไปเยอะ
บ่เยอะผู้นั้นบ่เยอะ กินมันรู้แซ่บปะโทษมาฮะ
มึงไม่มึงมึงเก่าอ่ะว่านี่นะโอ้ย
เออ
ดังตีเปียน
เราเป็นไป
โอ้ย
นี่ มาหยิบกินข้าวต้มนะ
มือแดง
<laughs> อ่าเนาะอ่า
นี่โอ๊ตมาอันนี้
เออมันก็น้อยโทษทั้งหมดเนาะมาเบิ่งกระเคิมดู เบิ่งกระเคิมดูป้าต้องเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ เพื่อเฮินน่ะนะ
เขาเจ๊
ศิลวัตรบ่
เนาะ
เออเอาดึกเลย
ศิลวัต
แซ่บใช้ได้นี่แหละเสื้อน้อยโท
ศิลวัต มัมนะว่าเขาเฮ้อบีแบนศิลวัต
ข้าวต้มน้อยโทซ้ำ
ว้าวโอน
เออเนาะเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
นี่สดๆเลยนะครับ
เออ
อ่ะมันมาแล้ว
ไอ้มันมาเลย
<laughs>
มันมาเลยเว้ยนึกว่ามาถึงจ่ายแล้วเว้ยมึงอ่ะ
นี่
กูกำลังจะมาส่งดินมึงเก่งเลย
อ่า
นี่ใส่ๆเลยคือสดๆแล้วครับ
เออปอแต่เป็นแต่แซ่บเลยนะเออ ปอแต่มีแต่ในมาโทษทั้งหมด
เอาเลยยุ่ย
น้อยโทษหลายแซ่บได้แบบนี้
ผมเลย อีจ้าเนี่ยมันน้องกู
อืม
ของกูนี่
อืม ยองเลย แซ่บบ่ ยกโปนะแม่แซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs>
เออคือบ่เห็น
ยกโป๊เลย ยกโป๊เลย
อืม
อืม
ยกโป๊เลย
แบตหกสี่สิบหก
<laughs>
หยุด ตำรวจเอาเอาเลย ไป อืมถุงก็มี
อืม ฮะ
ถุงก็มี
ส่งไปเลย
เอาถุงเนี่ย เฮ้ยฉันจะยาวไปเมื่อกี้
เออ
อย่า อย่า
<laughs> นี่บ่ผู้สาวนะ
ไม่
โอ้ย
ผู้ชาย อันเดียวไม่ อ้าวคุณน่ะ เอากระติ้งมาให้จะกินกัน
<laughs> พี่เหลือมันจะคบจะคบหมู่เป็นวอบ่นี่ <laughs> เสียงง้างง้างอยู่ <laughs> อย่าดื้อแม่หนูนะโอ้ดื้อเลยฮอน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  <laughs> หมู่เลยดิ้นเอาดิ้นเอา <laughs> น่าเป็นหมอตลกแล้ว <laughs> โย ผู้สาวเจ็บย้อนได้ <laughs> อย่ามักเยาะหมู่เลยก็นั่งอยู่ นั่งกินข้าวต้มมันแซ่บบ่ เพื่อสิหมดก่อน หมอนี้เลยสิหมดก่อน
อันนี้แหละ
<laughs>
ถือหลังคา ฉันถืออีกเบิ้ง
เพื่อ อย่าจ้ออย่าเจ้อขึ้นได้เพื่อละแกล้งขึ้นเฮินเขา อย่าแกล้งอย่าแกล้ง มันขึ้นไปค้างอยู่เฮินเขาเขาไม่ได้ เขาจับได้ เขาคุกขี้ไก่ได้
เอาคุกกี้กัน
โย อยู่ในคุกมีแต่ขี้ไก่ทั้งหมดได้ มาที่เชื่อว่านี่นะคนรอ
ไปให้ต้น
ไปแห่ต้นเขาแล้วแล้วบ่
เออ
ตีกล่อง
เห็นปะ
แล้วละ
อืมเห็นปะ
เออโมนบ่
น้าบักงานไปห้องกล้วย
ว่าจะไปแห่น้ำผัดบ่ทันช้ำมาบ่ทัน
เห็นอันนี้ไปให้ก่อนนะ
หนูหน้าก็ไปอี
ไปเป็นย้อน
อ๋อ
อืม
หน้าหน้าตบ
อืม
มาหน้า
หนูหน้าก็ตบมือไปน้ำเขาอี
ไอ้กองเอ้ย
เลย
มือเจ้านะแดงหมด
ตีกลองไปเลย
เออเนาะแดง
ตีกลองไปเลย
เขาตีกองทุ่มนะ
ตีกลองตุ้มบ่เออ
เออ ตีเลยมือ
ปานเดียวบ่กับตัวนี้นะ
ฮะ
ตัวน่ะปานเดียวกับเขานี่บ่
ไปเลยเนี่ยเหรอ
ฮะ เยอะเลย
อืม
ยิงแฮวมึงดูซะ
แฮวแหลมไปแล้วละบ้า
<laughs> เออ
แฮวแหลมไปแล้ว
มาแล้วก็เห็นแฮวร้อนอยู่ซั่นเนาะจะมาด่าปานเดียว
โอ้ยแฮวแฮวจะคันนี่จะออกมาแล้ว
เออ แฮวทั้งนานน่ะเนาะ
อืม
<laughs> นะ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 
เป็น
อย่าปานเขาซะเนาะ
กระปึ้งอยู่
โอ้ยคนรอ
แล้วเนี่ย
เอามาไปไหน
ฮะ
มาไปไหน
มาหาหนูหน้านี่แหละ
แม่มันก็เหมือนกัน
เอาไปเอาไปจะไปอะไร
เออบ่ย่าชื่อแบเลย หมดทุนละ <laughs> มันมีมีแบ
ฮะไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่เห็นเลย
<laughs> หมดละ หมอนั้นหมดแล้วเนาะอ๋อ ยังแต่ห้องหนูหน้า ทีมสะสายเด้เขาจับเด้ทีมสกองขี้เยอะเด้เจ้าของเฮิรนเขาแล้วหายเนาะ
ไม่
อืมเพนละมันหมู่เคอเพิ่นงั่งงั่งเชอเออนั่นน่ะเลยอนามัยนะจังนั้นกันเออย่อกันเป็นเรื่องเอ็นมาจะครบ
มันน่ะ
ข้าเนาะ
เออแล้วก็จะแกล้งที่แม่
เออเออมันอ้าวแล้วหมู่อุ้มทึกสิ
ไปเลย
เอาเลย
ดูดิค่ะไม่ออกมาเอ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 า
อย่าดื้อแม่เพิ่นละบ่เอ็ดห้ามกันละบ้านนี้นะ
เอามาสักที่เอามาสักที่
ตั้งดื้อปะปะปะหน้าปะเฮาจะไปส่งเฮาจะไปส่งเมื่อเฮิรนตัวพุ่นแหละมีทันจะเมื่อบ่อย่าดิ้นอยู่นี่
มาหนูนะหามีบ้าเอาถุงเรียนบอกสิไข่เอากลับผับกัน
เออ อย่าดื้อไหมอย่าเฮ็ดอะไร
ว้ายหาแรกก็ได้หันด่าเนอะโอ้ย
เออ
ตัวแม่
มันจากคอยมาหาหนูนามื้อนี้ก็โชนมื้อก็มันบ่มื้อโชนไปนำก็บ่ไปแล้วก็ข้อยก็สิได้มื้อแล้วบ้านนี้สุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เฮามาติดตามรับชมก็ขออยู่ดีมีแฮงขอโชคเข้ามาให้ร่ำให้รวยสุขุสุคนหนูนาก็แนวนี้แหละทุกคนน่ะมันไปหาเลาะลิ้นอยู่ตามกลางบ้านนี่แหละเพราะว่ามันลือคูลือหมู่หลายอยู่โรงเรียนพุ่นแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดินสามไม้สามคำแล้วก็เจ้าตีกลองเลาะบ้านแต่ว่าค่อยมาบ่ทันหนูนาก็ไปแห่น้ำเขาแห่ต้นเลาะบ้านน่ะนะแบบว่าเดินสามไม้สามคำแล้วมื้อนี้น่ะไปทางเลิกอะได้กินเขาน่ะนะเพราะว่าไปเฮิรนเลิกอะเขาย่อแล้วก็มีข้าวต้มข้าวหวานตามฮีตของประเพณีของชาวผู้ไทยบ้านต้นเพิงนี่แหละสุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อสบายดี